ก็สวัสดีทุกคนด้วยครับอยู่ผม 2T Rider นะครับ ก็ วันนี้นะครับผมจะไปเที่ยว ภูทับเบิกนะ แต่ว่าผมว่าจะแวะนอนที่พิษณุโลกก่อนนอนหอเพื่อน แล้วพอดีโชคดีมีพี่ขับ NMAX ข้างหน้า X-Max ข้างหน้านะครับ เจอกันพอดีก็เลยทักทายกันนะครับ แต่พี่แกขับโหดอยู่นะ ผมตามแกมาก็103 104ตลอดเลย ถือว่าแกขับดุอยู่นะเนี่ย
ขับต่อไปอีก800 เมตร
ก็ตอนนี้ผมก็ถึงหน้ามอนอครับ ก็ให้เพื่อนมารับนะครับ อันนี้คือ ชาไมติสนะครับ หรือไอคูนนั่นเองนะครับ เป็นเพื่อนผม ชาไมติสนี่คือชื่อช่องมันนะ แต่ไอคูนก็คือชื่อช่องมันเหมือนกัน โหอย่างเซ็งเลยเย็ดเป็ด โอ้มันเซ็งมากๆเลยทุกคน <laughs> โคตรคิดถึงมันเลยเมื่อก่อนมันไว้ skinhead นี่หว่า มันเปลี่ยนทรงอีกแล้วเหรอ น่ารถเยอะจริงๆ โอ้ดึกอย่างนี้ยังมีสาวมาอันนี้อยู่อีกเหรอ มาในคราบของ ไรเดอร์ส่งอาหารนะฮะ มอนอ วิ่ <laughs> เหมือนเด็กปัญญาอ่อนอ่ะ เหมือนบ้านนอกเข้ากรุงอ่ะ นี่มันแถวร้านข้าวที่เคยมานี่หว่า ก็ตอนนี้ผมก็เป็นเวลาตี 5ละเกือบจะ6 โมงตี 5:42นะครับ ผมก็ได้ออกมาจากหอเพื่อนนะครับ ที่เข้าไปพักเมื่อคืนนี้นะครับ ก็นอนผมก็นอนไปประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงประมาณนี้ครับ ทุกคน ตื่นเต้นด้วยแหละแบบ ฟูแพนด้ามองใหญ่เลย <laughs> ช่างมันเถอะ <laughs> ก็ประมาณนั้นอย่างที่พูดเลยครับว่าประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงที่ผมนอนไป แต่ว่า ถ้าวันนี้ผมมาคนเดียวเนาะ เหนื่อยตรงไหนอยากพักตรงไหนก็จอดพักครับทุกคนคิดอะไรมาก อากาศก็เย็นสบายดีนะทุกคนไม่ได้แบบ หนาวมากเท่าไหร่แต่ผมก็รู้สึกว่ามันก็เย็นๆแหละ ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีนะ นี่ก็เป็นเส้นหลังมอนะครับ 24.90 เหรอ PTT เติมนี่แหละแพงกว่านั้นนิดนึง E10 เต็มถัง E10 เต็มถังครับ อันนี้ก็ผมลืมบอกทุกคนว่าวันนี้ผมได้ลองใส่กาด มันไม่ใช่กาดเดียวด้วยเหมือนสนับอะ เหมือนสนับเข่ากับสนับศอกที่มันยาวๆนิดนึงอะ มันก็ เป็นเหมือนฟุ้งฟิ้งอะมันก็แต่ดูโอเคนะ ก็ใส่ ลองมาเทสใส่ก่อน ผมไม่แน่ใจว่าทริปวันที่7เนี้ยของอาทิตย์หน้าผมจะมาไหมเพราะว่าผมเอาเงินมาเที่ยวทริปนี้ไปหมดละ <laughs> ผมไม่มั่นใจว่าย่านนะแก๊ปจะวิ่งหรือเปล่านะแต่ว่าแลดูเขาตกใจ <laughs> แบบว่ามีแก๊ปด้วยหรออะไรอย่างนี้ ประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวยังไงผมขอหาทางขึ้นเส้นหลักก่อนนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายคลิปกันต่อนะครับยังไงก็ผมก็ต้อง save แบตเนาะ คน ก็วันนี้ก็มีเรื่องที่จะพูดก็คือค่าน้ำมันก็มันก็แพงกว่ากันไม่เท่าไหร่ เชี่ยเราไปทางไหนเนี่ยอ้าว เอาหลงหลงหลงดีเยี่ยม จีเนียส กูหลงทางฮัลโหล <laughs> เดี๋ยวผมจะไปจอดพักที่ปตท.แล้วกัน ไงก็เดี๋ยวขอ save แบตไว้ก่อนทุกคน เจอกันครับ ก็หลังจากที่เมื่อกี้นะครับ ผมได้แวะปั๊มปตท.พิษโลกนะครับ ก่อนขึ้นเพชรบูรณ์เขาค้ออะไรสักอย่างไม่รู้ ผมก็ไม่ค่อยมั่นใจเรื่อง ตำแหน่งอะไรเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าคือตอนนี้ผมก็แวะซื้อน้ำอะไรเงี้ยซื้อน้ำกินแล้วก็ซื้อเครื่องดื่มชูกำลังเงี้ย ไว้กินนะครับ ก็ เรียบร้อยแล้วก็ออกเดินทางต่อครับ ก็ อันนี้ไม่รู้กล้อง GoPro จะมองเห็นหรือเปล่าว่ามันก็ใกล้เช้าแล้วนะเป็นเวลา6 โมงอากาศก็แบบเย็นๆนะเย็นเลยอ่ะ เย็นเลยนะครับผมก็ขับไม่เร็วครับประมาณ80 90 100นะแต่ตอนนี้ขับอยู่ประมาณ90กว่าๆเกือบ100นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเรากำลังเดินทางครับไปต่อทุกคนนะครับขึ้นเพชรบูรณ์นะครับ ก็ เดี๋ยวผมก็จะอัปเดตเป็นระยะระยะไปนะครับ ว่ายังไงอะไรยังไงนะครับ เพราะว่า save แบตเตอรี่กล้อง save mem ด้วยเพราะว่าจะได้ เอาคลิป <coughs> กลับไปให้ทุกคนดูได้อย่างทั่วถึงครับผม <coughs> เช้าๆก็คนปั่นจักรยานเยอะแยะมากมายนะครับ เกิดอาการ ลมเข้าปากครับเกิดอาการพะอืดพะอมเมื่อกี้นี้ <laughs> ขออภัยด้วยนะทุกคน ก็เดี๋ยวผมปิดกล้องตอนนี้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีนะครับ ตอนที่ผมเปิดกล้องอีกรอบแล้วกัน โอเค แล้วเจอกัน ตอนนี้ผมว่าเข้าใกล้เขาแล้วนะ แต่ไม่รู้เขาอะไรนะ แถววังทองหรือเปล่าไม่มั่นใจแล้วแต่ว่า อากาศเย็นแล้วนะครับ เริ่มแบบหนาวแบบเย็นๆคูลๆเลย อากาศแบบเย็นสบายอะทุกคนประมาณนั้นล่ะ อ๋อฟินๆเลยนะครับ บอกเลยอากาศเย็นมาก โอ้ เย็นทะลุเสื้อกันเลยทีเดียว ครั้งแรกของผมนะครับที่แบบมาเที่ยวที่นี่คนเดียวนะครับปกติก็จะมากับคนอื่นตลอด แต่ถ้าให้นับครั้งนี่ก็น่าจะเป็นครั้งที่3แล้วครับสำหรับครั้ง ที่มาเที่ยวที่นี่ ผมก็จะไม่ขับเร็วครับ save ตัวเองไว้ก่อนครับมัน อันตรายนะครับคน หลุม โอ้ my god เกิดการทางแคบลงหน่อย โอ้ย ตอนนี้นะครับผมก็ได้มาถึง ทางเข้าวัดพระธาตุ ผาซ่อนแก้วแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าวัดเปิดหรือยังครับรอบที่แล้วผมมาวัดยังไม่เปิดเลยนะครับแต่ว่าก็ขึ้นไม่ได้ครับหนาวสั่น เย็นเอาเรื่องอยู่นะครับ มัน feel ตอนนี้คือธรรมชาติแบบอารมณ์ประมาณว่าธรรมชาติยังไงดี ธรรมชาติแบบว่า <laughs> นี่กำลังจะ7 โมง 7:30ก็เกือบ7:30ไม่ใช่7:30อ๋อหนาว เย็นนะอากาศออกเย็นๆนะทุกคน ว่าจะขึ้นในโรงเตี๊ยมดีไหมแต่ก็ ขึ้นมาแค่ถ่ายรูปอ่ะ เฮ้น้องหมา เรา พี่เพชรดีกรีน่ารัก ก็มีคนอยู่ บรรยากาศก็น่าสนุกดีนะ นี่มีที่กินข้าวด้วย ทุกคนคงไม่เข้าใจว่ากูคือแก๊ปอ้าวไม่รู้แต่กูยอมเสียตังค์ อ้าวแล้วฝากตังค์ลงไงวะ เหงาจัง บรรยากาศดี ไปเซเว่นดีกว่า โทษนะครับ